การขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอย องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่าง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัญหาขยะมูลฝอยในครัวเรือน หมู่บ้าน ชุมชน เป็นปัญหาสำคัญ และมีแนวโน้มเข้าสู่ภาวะวิกฤตมากขึ้น หากไม่รีบดำเนินการแก้ไขปัญหา หรือจัดการอย่างถูกวิธี อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยประชาชน และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เห็นควรเร่งดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยอย่างเป็นระบบต่อไป จากปริมาณขยะมูลฝอยเพิ่มมากขึ้นในพื้นที่ องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่าง ร่วมกับประชาคมหมู่บ้าน มีมติประชุมประชาคมหมู่บ้าน ใช้พื้นที่สาธารณประโยชน์ชุมชน เป็นสถานที่รวบรวมกันจะกำจัดขยะมูลฝอยหมู่บ้าน โดยคณะทำงานขับเคลื่อนการจัดการขยะมูลฝอยหมู่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบในการเผาขยะมูลฝอยในหลุมเปิด และควบคุมการลุกไหม้ตลอดเวลาการเผาทำลาย และมีการฝังกลบเถ้าหนักที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง โดยองค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่าง รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการฝังกลบ เนื่องจากพฤติกรรมการอุปโภคและบริโภคของประชาชน จากการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม ปริมาณขยะเพิ่มขึ้น ทำให้เกิดปัญหาการบริหารจัดการขยะ ประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะครัวเรือนและชุมชน และขาดการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอย จึงนำขยะที่ไม่ได้คัดแยกมาทิ้งรวม ทำให้ปริมาณขยะในบ่อเพิ่มมากขึ้นทุกปี หากไม่ดำเนินการบริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี อาจทำให้ปริมาณขยะมูลฝอยตกค้างสะสม สร้างมลพิษต่อสิ่งทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แม้โดยรอบบ่อขยะทั้งสี่แห่ง จะมีร่องดินแนวกันชน องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่าง จึงพิจารณาปรับเปลี่ยนวิธีการในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย โดยนำไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ณ สถานที่กำจัดขยะเทศบาลตำบลนาแก สำหรับสถานที่กำจัดขยะเดิม ก็ดำเนินการปรับปรุงบ่อขยะ ปิดบ่อขยะ โดยการฝังกลบ และปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณบ่อขยะจนถึงปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลโคกสว่าง สามารถจัดการปัญหาขยะสะสมจำนวนมากในพื้นที่ได้ ทำให้สิ่งแวดล้อมในหมู่บ้านชุมชนสะอาด น่าอยู่ และลดการส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยประชาชน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน